โอ้โห ดูที่รถสองฝั่ง จอดเต็มไปหมดไม่ได้มานานมากแล้ว ถนนกลายเป็นที่จอดรถ สามเลนไปเลยนะคะสามเลนไปเลยแล้วเวลาคนจะออกข้างในอ่ะคนเลนเลนในอ่ะจะออกได้ยังไงน่ะโอ้โหทุกคน ซอยเจ็ด ไม่รู้อยู่ซอยไหนอ่ะห้าสิบหกเออห้าสิบหกนี่แหละโอ้โห เยอะมากทุกคนเยอะมากจริงๆ เยอะมาก ไม่มีที่จะอยู่จะ เยอะมากเลยเดี๋ยวไปกลับรถก่อนนะ กลับรถตรงไหนได้เนาะทีนี้เนาะ กลับรถตรงไหนได้เนาะทีนี้เนาะ รถเยอะมากทุกคนบ้านเอื้อ อ๋อนี่ไงที่กลับรถ โอ้พระเจ้าเขาทำบ้านทำห้อง เขาแล้วเขาอยู่ยังไงกัน เขาอยู่ยังไงกันเขากินเขาอยู่เขาจอดรถกันยังไง คน แบบ ไอ้ฟุตบาทก็ไม่น่าจะทำใหญ่หรอกเนาะน่าจะทำเล็กๆเอาคนเดิน เอาฟุตบาทมาที่เป็นที่จอดรถจึงจะดีกว่า มันเดือดร้อนไปหมดแล้วเนี่ยที่จอดรถเนี่ย <laughs> โอ้พระเจ้า รถเยอะไปหมดเลยครับ